สวัสดีค่ะนุ้ยเองนะคะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะ เรื่อง เกี่ยวกับ ความร่าเริงของตัวเองนะคะ เพราะว่ามีคนทักนุ้ยมามากเลยว่าทำไมนุ้ยเป็นคนร่าเริงไม่เห็นเครียดอะไรจริงๆเราคนเรามี ความทุกข์ความเครียดเหมือนเหมือนกันนะคะ คล้ายๆกัน แต่ทุกคนไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่รู้จักปล่อยวางนะคะ อย่างนุ้ยนุ้ยปล่อยผ่านเลย เพราะว่า เออ มันถึงเวลาของมันเดี๋ยวมันก็แก้ปัญหาของมันได้เองค่ะ นุ้ยจะไม่ค่อยเอามาเครียดเอามาทุกข์อะไรนะคะ ก็เลยทำตัวแบบร่าเริง ไม่ใช่ว่าไม่ใส่ใจมากมายก็คือปล่อยผ่าน ปล่อยผ่านมันเกิดขึ้นแล้วเราก็ปล่อยผ่านมันค่ะ แล้วก็ทำตัวร่าเริงทำตัวแบบให้มีความอารมณ์ดีอารมณ์ขันตลอดเวลาทำให้จิตใจเรารู้สึกดีเออทำให้รู้ รู้สึกชีวิตของเรามันมีความสุขมากขึ้น แล้วก็มีอะไรที่มันตื่นเต้นมากขึ้น อย่างนุ้ยมีเรื่องทุกข์ไหมก็มีค่ะ ปัญหานู่นปัญหานี่ปัญหาครอบครัวทุกๆคนก็มีเหมือนกัน ดังนั้นถ้าสมมุติว่านุ้ยไปทำงาน หรือกลับมาจากที่บ้านหรือมาอย่างเงี้ยนุ้ยจะไม่ค่อย เอาความทุกข์นะคะ ไปปนเปกับในชีวิตประจำวัน เราจะใช้ชีวิตประจำวันด้วยความที่ร่าเริงแจ่มใส อ่า ปัญหาทุกอย่างมีทางแก้เสมอ มีทางแก้มากกว่าหนึ่งทางเสมอนะคะจำไว้เพราะว่านุ้ยเคยทุกข์ไหมเคยค่ะ ก็เคยทุกข์จน นู่นนี่นั่นเป็นปัญหาร้อยแปดพันเก้าเหมือนพี่ทุกๆคนนะคะ คือเครียดมากบางครั้งนะคะ ดังนั้นนะคะ เราจงมองโลกในแง่ดี แล้วก็ทำตัวให้มันร่าเริงและชีวิต คุณก็จะเกิดไอเดียหรือเกิด วิธีการแก้ปัญหาที่ที่มันแบบคาดหมายมากๆนะคะ อย่างนุ้ยนุ้ยก็เคยเจอ เรื่องปัญหาเงินอะทุกๆคนเคยเจอปัญหาเงินตลอดเวลา นุ้ยก็เคยเจอปัญหาเงินนะคะ เคยเครียดว่าเอ้ยเราจะเอาเงินจากตรงไหนนี่นั่น แต่ นุ้ยก็โชคดีอย่างหนึ่งคือเราก็ยังมีแม่นะคะ ที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูล คอยที่แบบดูแลเรา มีอ่าเราไปยืมเขาเราก็ ใช้เขาได้อะไรอย่างนี้คือ คือตอนแรกก็ทุกข์มากนะคะ ดังนั้นนะคะ คือสิ่งแรกที่เราต้องทำนะคะ คือทำให้เราอะจิตใจของเราอะ มันร่าเริงแจ่มใสมองโลกในแง่บวก คือไม่โทษคนนู้นไม่โทษคนนี้นะคะ เนี่ยค่ะ บอกเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่ทำให้ชีวิตของนุ้ยนะคะร่าเริงและแจ่มใสทุกๆวันนะคะ เพื่อนๆเอาไปปรับใช้ได้นะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ